ทริปเชียงใหม่ สาม วัน สอง คืน ฉบับเน้นกิน เที่ยวมู เราจะไปที่ไหนบ้างมาดูกัน อย่าลืมเซฟคลิปไว้เป็นไอเดีย กดติดตามและกดหัวใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เช้าตรู่ที่สนามบินดอนเมือง
คะ
มาถึงเชียงใหม่ประมาณ แปดโมงเช้า เราแวะรับรถก่อนพุ่งตัวไปร้านโกเหน่ง มิชลินบิบกูมองปีล่าสุด รับน้องไดโน่และมังกรอย่างละตัว ต่อด้วยลุงขจรวัดเกต มีรางวัลมิชลินไกด์การันตี ราคาดีทั้งสาคูและปากหม้อกล่องละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และร้านเค้กเปี่ยมสุขที่อยู่ใกล้ๆกัน แบบมาถึงตอนร้านเปิดพอดิบพอดี ไม่พลาดกับบานอฟฟี่และพายมะพร้าวตัวดัง ทานหวานละ ตบท้ายด้วยสุกี้ช้างเผือกหลังมอชอ ผักกรอบอร่อย แล้วเหมือนจะไปตอนไม่มีคนพอดีเลยได้ทานไวมาก เราย้ายโซนไปแถวแม่ริม คาเฟ่วิวสวย
Waterfall
ค่าเข้า หนึ่งร้อย บาท เอาเงินไปแลกเครื่องดื่มใน ห้าสิบ แต่วันที่ไปข้างบนจองไว้เลยได้เดินแค่โซนข้างล่าง และรปภแจ้งหลังจากจ่ายเงินแล้วแง่ต่อกับเครื่องเล่น coaster ที่ตั้งใจมาเล่นโดยเฉพาะสนุกแบบไม่เบรกเลยค่ะ อยากลองลาบเมืองก็ต้องลาบป่าตัน ไส้ทอดกับคางหมูย่างก็ดีนะ เดินเล่นบ้านข้างวัดต่อ เราไปตอนบ่ายอากาศค่อนข้างร้อน ที่นี่จะรวมงานคราฟต์สถานที่เวิร์กช็อปคาเฟ่ร้านอาหารไว้ด้วย และขอจบวันแรกกับเนื้อกระทะมุสลิมที่เพิ่งเคยมาทานครั้งแรก ราคาดีมาก อร่อย อร่อยมาก แนะนำค่ะ และพรุ่งนี้จะไปที่ไหนต่อ อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย